สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องควรรวยสล็อตจ้า วันนี้ก็จะพามาเล่นเกมสาวมาเก๊าหรือว่า Dream of Macau นั่นเองค่ะ มาแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะขี้เกียจพูดเยอะวันนี้ เดี๋ยวพี่ๆรำคาญอะ bet มาที่ร้อยหนึ่งเลยค่ะ อ่าหมุน auto สักแปดสิบไปเลยเออวันนี้น้องพกทุนมาที่ ห้าพัน บาทนะคะ เออ ก็มาดูซิว่าวันนี้เราจะ เป่าแบนกลับบ้านหรือว่าจะเป่าตุงกลับบ้านกันนะจ๊ะ อ่า bet หนักๆไปเลยวันนี้ หลักร้อยจ้า ไงก็แตกดีอยู่นะวันนี้ นะได้อยู่ เออ นะ ก็มาเรื่อยๆเนาะ สาวมาเก๊าสุดสวย พี่ๆว่าสาวมาเก๊ากับ น้องสุดสวยคนนี้ใครสวยกว่ากันคะ อ่า พี่ๆบอกว่า มันน่าเหลือเกินนะ เออ มันหน้ามันโหนก <laughs> อ่ะแตกได้อยู่นะเพื่อนๆ เออมันต้องอย่างนี้สิห้าร้อยแปดสิบ วันนี้ว่าจะเอากำไรสัก แสนสองแสนนะ <laughs> เออ พี่ๆบอกว่าถ้ากำไรแสนสองแสนน้องไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าไหม <laughs> เฮ้ยก็ไม่แน่นะก็เห็นเขาแตกกันเยอะอะแตกกันหลักแสนก็มี ใช่ไหม มันอยู่ที่ดวงของแบบเนี้ย ดวงล้วนๆนะจ๊ะ ดวงดีก็ได้ไปดวงไม่ดีก็กลับบ้านกระเป๋าแบนแฟนทิ้ง ทุกวันนี้ ทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน มาเลยเข้าไหม scatter อ้าว ปุ๊บปั๊บรับโชค ดวงจริงๆวันนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ จะได้กำไรกลับบ้านหลักแสนไหม เออน้องก็คาดหวังว่าทุกทุกอย่างก็คือ มาเล่นทุกครั้งก็เป็นหลักแสนกันหมดอะ <laughs> เออไม่มีใครคาดหวังกำไรหลักร้อยหรอกเนาะใช่ไหม คนเรามันก็ต้องหวังสูงไว้ก่อน อืม เราก็ต้องแบบว่าวาดหวังวาดฝันไว้ใหญ่ๆหน่อย ฝันใหญ่แล้วไปให้ถึงนะจ๊ะ ตอนนี้น่าจะไม่ถึงแล้วค่ะ น่าจะได้แค่
哇！
ปากซอย
太好啦！哈哈哈哈！
โอ้ยมันไม่เข้าวะ หมุนฟรียังไงวะเนี่ย อ่ะ คูณห้าได้อยู่ เออ คูณหกไปสิ คูณเจ็ด โอ้ ได้อยู่นะเพื่อนๆ คูณแปดแล้ว คูณเก้า ได้อยู่นะ แตกหมื่นแล้วค่ะ อืม ตอนแรกคิดว่าจะไม่แตกอะเนี่ย เก่งจนแบบว่าตะคริวจะกินอยู่แล้วเมื่อกี้อะ มาหมื่นสามค่ะ มาหลักแสนเราเราอยู่ ไปค่ะ
太好運啦！
นี่ไหนคูณสิบไปดิ คูณสิบเอ็ดอีกสิ เออ
哇！
สิบสอง
好到冇得頂啊！
ไม่เข้านะคะ อีกสองรอบมา ไอ้สิบสอง นั่นแหละ สิบสามไหม เข้าอ่ะเพื่อนๆ สองหมื่นแล้ว โอ้โห เกมนี้เขาแตกดีจริงว่ะ สองหมื่นนะคะวันนี้ อ่ะ อีกรอบสุดท้าย เข้าไม่เข้ารอบสุดท้าย
哇，好勁啊！
วองหัวกิ่งเงอ <laughs> อ๋อ ได้แค่สองหมื่น โอ้โห ไปค่ะ เพื่อนๆ มาถึงก็แตกเลยสองหมื่น พอแล้วไหมอ่ะ กลับบ้านเถอะ เอาจริงๆ <laughs> เออ วันนี้แตกเร็วเกินอะ ดูดิ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูน้องครั้งแรกนะคะ น้องสุดสวยคนนี้คนเดิมเนี่ยแหละ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เออ เผื่อน้องอัพคลิปเข้ามาใหม่ก็จะได้เห็นก่อน เออ แล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ อยากให้เล่นเกมอะไร เบ็ดเท่าไหร่ก็ บอกได้ เดี๋ยวน้องจะไปเล่นให้ดูเรื่อยๆ นะคะ แต่ใครอยากเล่นแล้วแตกเหมือนน้องเนี่ยก็ กดดูลิงก์ใต้คลิปได้นะ ใต้วิดีโออ่ะมันจะมีลิงก์ให้กดอ่ะ เออ กดเข้าไปดู เพราะว่าอันนี้ก็มาลองเล่น อีกเว็บหนึ่งอ่ะ เว็บใหม่ เออ เพราะว่าก็เห็นเขาบอกว่ามันก็แตก ก็เลยมาลอง แล้วมันก็โอเคได้อยู่อ่ะ อืม ลองดูได้ค่ะ เออ ไม่ได้อยากขายของอะไรเยอะหรอก แต่ก็ นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แต่พอหรือยังวันนี้ สองหมื่นกว่าละ เอ้ย ไม่ดิ พกทุนมาห้าพัน ก็เกือบเกือบสองหมื่นนะคะ เออ ไม่ถึงหลักแสนก็พอละมั้งวันนี้ ค่อยๆเก็บฝันไปเรื่อยๆ ฝันเราอยู่ที่หลักล้านนู่น <laughs> ฝันเรา ฝันเราอยู่ที่หลักล้าน วันนี้น่าจะยังไม่ถึงง่ายๆนะคะ ก็ โอเคแล้วแหละ สองหมื่น เออ วันนี้นั่งเล่นเบาๆก็ได้มาแล้ว มีตังค์ไปเที่ยวแล้ว สาวมาเก๊าให้โชค จริงๆก็เราก็อยากจะแบบไปลองเล่นที่มาเก๊าจริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ติดโควิดอยู่อะ เออ เดินทางไม่ค่อยสะดวก ไม่รู้เขาเปิดอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ติดตามข่าวเลย เออ เห็น พันใหม่ก็จะเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ก็วุ่นๆอยู่กับ โควิดเนี่ยแหละ ก็ต้องเล่นออนไลน์กันไปก่อนนะคะ จริงๆเราก็อยากจะไปเนาะ เพราะว่ามันน่าจะแบบตื่นเต้นอะ เออ แต่ภาพก็ไม่ได้สวยเท่าแบบว่าในเว็บ พี จี นะ เออ พี จี เขาทำค่าย เอ้ย ทำภาพมาแบบดีอะ ดนตรีก็ เร้าหรือเร้าใจ อืม มีเงินสดนาฬิกา รถอะไรอย่างเงี้ย มาเป็น แรงบันดาลใจในการเล่นให้ดูด้วยเนี่ย เห็นไหม อ่า สองหมื่นสองแล้ว พอแล้วดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะลดไปมากกว่านี้ มันน่าจะปั่นไม่ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เออ อ่ะ เดี๋ยวจะอีกรอบไหมอ่ะ อ่ะ เอาให้เหลือสองหมื่นดูดิ ถ้าสองหมื่นเราก็ไม่เล่นแล้ว ก็ โอเคอยู่ค่ะ กำไร เออ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ พอตัว ก็เล่นไป อ่ะ จนกว่าจะ ลดเหลือสองหมื่น ค่อยกลับบ้านแล้วกัน เออ ไม่แบบว่าโลภมากเนาะ วันนี้ อ่า มา มา นี่ก็แตกดีอยู่ ปั่นมาอีกดิ เออ โอ้ยตัววายเพียบ เฮ้ สามพันแปดนะคะ ตอนแรกบอกว่าจะให้มันเหลือสองหมื่นกลับบ้าน ตอนนี้ขึ้นมาสองหมื่นห้าแล้ว กลับบ้านเลยจ้า <laughs> เออ พอแล้วแหละวันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามดูน้องอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ อ่า อย่าลืมมาเล่นเกมสาวมาเก๊ากันนะ แตกดีจริงๆ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย